ในระบบ TRCLOUD นะครับ เรามีระบบ Multi Currency หรือสกุลเงินต่างประเทศนะครับ ที่ทำให้เราสามารถใช้สกุลเงินได้หลากหลาย ตัวอย่างเช่นสมมติผมขายสินค้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงินบาทเนาะ ผมใส่เป็น 100 สมมุติถ้าผมอยากขายเป็นเหรียญนะครับ ผมอาจจะใส่ 100 ตรงนี้ แล้วผมก็ไปเลือกสกุลเงินเป็นเหรียญ USD อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ มันจะขึ้นกับ วันที่ด้วยนะฮะ ตัวอัตราแลกเปลี่ยนถ้าผมขายสินค้า มันจะดึงอัตราซื้อเฉลี่ยจากแบงก์ชาติมาให้ ถ้าผมซื้อสินค้ามันก็จะดึงฝั่งขายเฉลี่ยของแบงก์ชาติมาให้นะตรงข้ามกันนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนเป็นสกุลเงินอื่นอย่างนี้ก็ได้นะครับฮ่องกงดอลลาร์ หรือในกรณีที่เราไปซื้อเงินจาก สมมุติแบงก์กรุงเทพ แล้วอัตรามันไม่ใช่แบบนี้นะครับ เราก็สามารถแก้ manual แบบนี้ก็ได้นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม้ตรงนี้จะบันทึกเป็นเหรียญนะครับ แต่เวลาบันทึกบัญชีจริงเนี่ย มันจะคูณ convert เปลี่ยนเป็นบาท แล้วก็ทำการบันทึกให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมสมมุติเป็น 1,000 แล้วกันนะครับ แล้วผมก็บันทึกไปเลย โอเค สิ่งที่ได้นะครับ ถ้าดูบัญชี เราก็จะเห็นว่าเป็น 30,000 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าดูตัวค้างชำระก็จะบอกว่า ลูกค้าเราก็ค้างชำระเป็นเงินเหรียญ แล้วถ้าเราพิมพ์เอกสารออกมานะครับ พิมพ์ชุดใบกำกับ ระบบก็จะบอกเป็น 1,000 นะครับ 1,070 ดอลลาร์ถ้วนเนี่ยนะฮะ ตามนี้นะครับ โอเค ที่ผมแสดงให้จะเป็นใบกำกับภาษีนะฮะ แต่ว่าในซอฟต์แวร์เดี๋ยวลองไปไล่กดดูได้นะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ใบเสนอราคานะครับ ก็จะมีพวก currency ฝั่งซื้อ PR PO อะไรพวกนี้ก็จะมี currency เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ โอเค เบื้องต้นหลักการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเรื่อง currency revaluation นะครับ เดี๋ยวจะแยกวิธีทำไว้ต่างหากด้วย ขอบคุณครับ